สี่วันก่อนผมปลูกต้นไม้ แล้วก็ขุดต้นไม้ มือใส่ถุงมือผ้า ปัญหาที่เกิดคือผมเจอพยาธิปากขอ ไชผ่านถุงมือผ้าแล้วไชเข้าผิวหนังนะครับ บริเวณแรกก็คือตรงแผลที่แดงๆ แผลที่แดงๆนี่เกิดจาก พยาธิปากขอไชเข้าไป แล้วไปอยู่ฟักตัวอยู่บริเวณนี้ พอวันที่สองเริ่มเดินขึ้นตามแนวจนมาถึงข้อนิ้วตรงนี้ นะครับ ซึ่งก็เริ่มสงสัยว่าน่าจะเป็นพยาธิเดิน แล้ว วันที่สาม พยาธิก็เริ่มเดิน พยาธิเริ่มเดินมาโดยวันที่สองช่วงเย็น ผมซื้อ ยาถ่ายพยาธิขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมมากิน ไปหนึ่งเม็ด เข้าใจว่าจะอยู่เพราะว่ายาถ่ายพยาธิระบุกินครั้งเดียว ผลปรากฏว่าหลังจากกินไปแล้วผ่านไปหนึ่งคืน เช้าตื่นมา พยาธิเดินมาจนถึงบริเวณข้อนิ้วตรงนี้นะครับ ซึ่ง ยาที่กินไปยังไม่สามารถหยุดพยาธิได้จึง ไปโรงพยาบาลทางแพทย์แจ้งว่า เป็นพยาธิปากขอนะครับที่ไชเข้ามา ซึ่งมันจะไชไปเรื่อยๆมันจะมีอาการคันมาก แล้วถ้าเราแกะบ่อยๆมันจะเป็นแบคทีเรียเข้าไปมันจะทำให้อักเสบและติดเชื้อได้ ทางแพทย์ให้ ยาถ่ายพยาธิขนาด สองร้อย มิลลิกรัม ทานเช้าเย็นครั้งละสองเม็ดสามวัน หลังจากผมทานเรียบร้อยแล้วหลังจาก ทานแล้ว ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ ยังมีการเดินต่อ มาจนถึงบริเวณจุดนี้ นะครับอาการก็คือจะคันมาก ยานอกจากยาถ่ายพยาธิแล้ว ยังมียาแก้คันที่แพทย์ให้มาทานร่วมกันนะครับให้ทานสามวัน ซึ่งตอนนี้ทานยาผ่านจาก ที่แพทย์สั่งไปแล้วหนึ่งวันต้องรอดูอาการนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่า อยากจะบอกทุกท่านที่ดูคลิปนี้ว่าการที่เราสัมผัสดินในการปลูกต้นไม้หรือขุดดินในการปลูกต้นไม้อะไรก็ตามนะครับ ถุงมือผ้าที่เราใส่ไม่สามารถกันพยาธิได้ควรจะหาถุงมือยางหนาๆมาใส่แทน หรือเท้าที่เดิน สัมผัสดิน อาจมีพยาธิไชเข้ามาได้นะครับ อาการมันจะคันไม่เลิกนะครับคงต้องรอดูอาการต่อไป